ผมฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้ว แม่งดีใจคิดถึงคิดถึงจริงว่ะแล้วลูกในซอยดีนะ เออเออเออ
อ่า แล้วเราสองคน นู่นนู่น
นี่ไงกล้องโกโปรนี่ไงฮัลโหล ฮัลโหลเอา bye bye เดี๋ยว ตอนกลับมา
นี่
ตอนนี้เขาใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ
อ่า อ้าวอ้าว โน่นโน่นมาพวกไปต่อ
เฉยๆอ่ะ ตอนนั้นผมโอเคพอดีแล้วก็โคคัสแม่ผม
โน่นตะบุญชัยอ่ะ โน่นบุญชัยโน่นโน่น
เราไม่ได้กรอกต้องไปเข้าช่อง
ไอเส้นไอตรงไอ
ครับ
เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องก็
ทะเลสาบป่ะ
มันเป็นเส้นเส้นปั่นเฉพาะเลยของฮอกไกโด
อาจารย์จะเอาให้ได้
เหนื่อยกันละ
ใบไหนหนักๆเอาอยู่ข้างล่าง
เออเหลือแล้ว
เบาอ่ะเบา
เหลือแล้วเหลือแล้วเหลือแล้ว
เออ
เฮ้ยนี่กิตติมศักดิ์เว้ยโชเฟอร์คนนี้
ไปเดี๋ยวกูออกเอาผ่านแม่ง
นั่งเครื่องบินมาแล้วเว้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย โอ้โหจังหวะดี โอ้โหมันเหยียบนิดเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
ตามเขาไม่ไม่เราดูเขาเขาเรียกว่าไปไปตามสภาพแบบเนี้ย ก็โอเค
ไปตาม ไปตามการจราจร
ใส่หมวกเนี่ย
นั่งนิ่งเลยแกไม่ขยับเลยว่ะตั้งใจมากเลยขับรถอ่ะจริงแกอย่างนี้เลยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยถ้าขับอย่างนี้รับรองไม่ชนกันแน่นอน
เอาที่แหละ
อุบัติเหตุไม่มี
ไทยแม่งวันละร้อย
เนี่ยแค่นี้แหละประมาณนี้แหละนะ
ไม่ต้องตามเขาไปถึงบ้านนะ
เดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายข้างใน
ซ้ายทางหลวงสามสิบหก
นี่ใช่ไหมสามร้อยสามสิบ
สามสิบ
โอเค
อ๋อหกพันห้าไอ้คันเมื่อกี้ฮะห่าตกใจเลย
ครับ
ว่าไง
พยักหน้ารู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
จะไปแล้วยังขาดเหรียญอีก
ลูกกรงบ้านเราอ่ะสีน้ำมันที่ทาลูกกรงบ้านเรา
ありがとう
อ่าสีน้ำมันที่ทา
แต่ทำพยักหน้าทำหน้าเข้าใจด้วยนะ
ไม่รู้
แล้วแล้ววันนี้เอาให้เสร็จป่ะ ปูนเนี่ยทำปูนเนี่ยทำปูนสำคัญเนี่ยปูนทำ
เขา เฮ้ยตายกู
ขำตรงพยักหน้าเนี่ยแหละ
ありがとうございます
เมื่อกี้จะไปแล้วเห็นมันไปนับเหรียญเฮ้ยแสดงว่ายังทอนไม่ครบเว้ย ไม่ไอ้ไม้กันก็เสือกขึ้นอยู่มันจะไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ ยังไม่ได้ไปเสร็จกับนั่งเหรียญเลยเว้ย
ผมทึ่งทำไมรู้ไหมเหรียญแม่งเยอะชิบหายเลย แต่ไปคนเดียว เดี๋ยวไปรับอีกสองร้อยโล
อันนี้แวะเซเว่นไว้ กินแล้วไม่ทันอะไรฮะ
นี่
ฮะกินแล้ว
ทงคัตสึ
ฮะ ดูดิโอ้โหนั่นกินหนักอ่ะ
ช้อนเอามาเองจากกรุงเทพนะครับ
นี่อร่อยใช่ไหม
โออิชิโออิชิโออิชิ
เชื่อยัง เออเชื่อยังเชื่อยัง
โอ้ยสิ
เชื่อยังนี่ได้ซาลาเปามา
ตะกี้งงเฮ้ยตะกี้อาจารย์เพชรยังงงเลยพี่นง
เพียบเลย อืม
บอกอาจารย์เอาเหรียญไปเดี๋ยวผมเอาแบงค์เอง
อืม
อะไรวะเขาบอกอะไรวะ ไอคนขายแม่งก็ตาโต
<laughs> อ่า
อันนี้ไม่มีเบรกโฮด้วยใช่ไหม ชอบมันทำตรงนี้
เออนะมันออกแบบแบบแม่ง เขาเรียกอะไรวะ
ลง
ยู universal อะไรเนี่ย เออ เออ เออแม่งออกแบบดี โอ้ยหนาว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 
มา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 
Meters in elevation, including Mount Korodake.
เดี๋ยวแป๊บนึง
大雪山是由黑岳以及最高峰旭岳、十胜岳连峰、石兽山系等多座标高两千米左右、连绵起伏约五十公里所构成的火山群的总称。
อืม หนาวลมสุดๆเลย ธนงโอ้โห
โกโปรตัวเดียวก็พอละ ไม่ต้องไปเล่นคนเดียว
ไม่ได้ถ่ายภาพพี่นงพี่นงมีถ่ายให้พี่นงไว้ว่า
ที่ผมถ่าย
มันไม่มีหยุดด้วยนะแม่งขึ้นกับช้อน
เยอะแม่งแบบต้องต้องไอ้ต้องไอ้เนี่ยต้องปรับต้องปรับสภาพแบบ
เฮ้ยมีหมีด้วยป่ะนี่หมี
อืม สีไม่สวยไม่สวย
มีตะนงอยู่ข้างหลังมีตะนงอยู่ข้างหลัง
สองหนุ่มหันหน้ามาหน่อย
เอ้ยหันหน้ามาหน่อย
สองหนุ่มหันหน้ามา
ฮะ
หนึ่งสองสามมาหันมา
หันมาไปดูดิไปไหนนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
จานเพชรหันหน้า
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นฮะ ต่างไปปั๊บก็ออกนี่ ลงเลยลงไปต่างคนต่างไปเอาละ
เราออกนี่
นี่
ไม่ขวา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 คู่เลยหนึ่งสองสามไปออก ได้ วิ่งให้ไววิ่งให้ไว
วิ่งให้ไว
วิ่งให้ไว
เราเรามีตัวอย่างก่อน
เรามีตัวอย่าง
แล้วเดี๋ยวมันมันต้องวิ่ง
ระวังระวังกระแทก
ไปเดินดู
มีมีตัวอย่างไป
ยี่สิบ
อ้าวก็เท่ากันดิเฮ้ยผมสิบเองของเฮียต้องดีกว่า แต่เนี่ยเปิดโหมด portrait อ่ะมีอยู่แล้ว
ผมไม่ได้เปิด
เอาตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหดูเมฆสิ ไหลเร็วมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะหามุมก่อน
Hello, my friend.
สะใจ หนาวดีแท้
พอเวลาไม่มีลมพัดนี่ยังค่อยยังชั่ว
อืม
พอนี่อยู่ใต้ต้นไม้
<laughs> เรียบร้อย โอเค
โอเค
One, two, three.
โอเค
ไอ้พวกหนีเมียเที่ยว
ไม่ผมเมียอนุญาตให้มา ตอนแรกผมไม่มาแฟนบอกไปเถอะไปเถอะ
เออ
แต่จริงๆอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยแฟนกับลูกสาวอยากมามาก
เหรอ อย่างเงี้ย private นะ โอ้โหแบบส่วนตัวส่วนตัว
แล้วพวกเรา
ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้นะไม่มีใครว่าใช่ไหมเออขอตรงเนี้ย
เดินไม่ไหว
เออเออเออใช่จะไม่ค่อยเดิน
ผมไปกับเมียผมว่าโคตรเซ็งเลย
เดินเดินหน่อยก็ไม่เอาแล้ว
เดินหน่อยไม่ไหวแล้ว
แฟนผมเดินเก่ง
เหรอ